อ่ะเป็นยังไงบ้างกับวันนี้มันชมแฟชั่นชั้นสิบห้า
ค่ะ โอ้ดีมากเลยค่ะ คือเป็นบรรยากาศการชมแฟชั่นบน rooftop นะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของคนไทย แล้วก็อีกหลาย ๆ แบรนด์เลยค่ะ ก็ที่ M-Sphere ค่ะ
วันนี้มาในลุคของ
Fendi ค่
นี
อ่
ะ
่แบรนด์ประจำตัวอยู่
า
ใช่ค่ะ
แล้ว
Fendi Collection Summer ค่ะ
อ่าแต่ช่วงนี้คือ
อ่ะเป็นไงบ้างกับชุดนี้ ชุดนี้คอลเลกชันอะไร
ค่ะ Summer ค่ะ
summer
หมุนหน่อยหมุนหน่อยเออ
หมดเออโอ้
ให้กล้องช่วย
ทำไมอยากรู้
ช่วง อ่ะถามจริงๆช่วงนี้เบลล่าชอบสีส้ม
ทำทำไมเอ่ย ทำไมหรอ
ก็เนี่ยชุดส้มวันนี้ส้ม
ชุดส้มมา
อ๋อไม่ค่ะ คือเรารู้สึกว่าชุดนี้เหมาะกับงานวันนี้ไงคะ
อ่า
ใครเลือกใครเลือกมีใครเลือกไหม
เลือกเองค่ะ
โอเค
เฮ้ย
คนแซวเยอะไหมแบบพี่มนต์พี่มนต์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ไม่มีเลยมีวงนี้เนี่ยแหละ
ไม่มี อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ทุกคนเขาชื่นชมว่า อุ้ยสวยเปรี้ยว
เออเออ
อ่า
วงนี้บอกนิมนต์
เออ
แต่ว่าบนโดรนเราก็สามารถเห็นเบลล่าได้
ใช
ใช่ค่ะ
่
อ่า
มองเห็นมาแต่ไกลเลย
งานวันนี้เด่น งานวันนี้เด่นสุด
ใช่
ใช่ไหม
ด้วยสี
อ่าเห็นตัวเองในจอตอนกล้องโดนแล้วเป็นยังไงคะตอนเห็น
เออ
ก็คือมองเห็นว่าตัวเองนั่งอยู่ตรงไหนเลยค่ะ คือเอาจริง ๆ นะมองเล่น ๆ ก็แบบเออมองกล้องโดน อุ้ยโอ้โหสะท้อนแสงเลย
อุ้ยสวยเออ
เพราะมันมีอยู่จุดเดียวที่เป็นเด่นงาน
ค่ะ
สีเราเลย
ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ได้ส้มธรรมดาเป็นอะไรซีทู
ค่ะ See-through
อ่า
เออเหมาะกับ summer ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมาะกับ summer ระบายอากาศได้ดีเฮ้ยอ่ะ
ที่สุด
อย่างก่อนอย่างก่อนหน้านี้มันก็แฟชั่นโชว์มา
ค่ะโอ้ยสนุกสนานมากเลยค่ะ ได้ไปที่โรมก็คือไปถ่ายแฟชั่นโชว์ก่อนแล้วก็ไปบินไปที่มิลานต่อไปดูแฟชั่นโชว์ค่ะ
เออ
ก็คราวนี้ไปด้วยความมั่นใจแล้วก็เออสนุกอ่ะแบบบรรยากาศดีสวยงาม
เออ
อากาศโอเคอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ทำทุกอย่างตามตามที่วางแผนไว้หมดเลยใช่ไหม
ตามที่วางแผนไว้รวมถึงคอนเทนต์ที่คิดไปเองด้วยก็ไม่ได้ทำค่ะ
เออ เฮ้ย สะใจไหมสะใจไหมพอได้ทำในสิ่งที่แบบได้วางแผน
สาแก่ใจขนของไปเยอะมากค่ะ
<laughs>
ทริปนี้กี่ชุดจ๊ะทริปที่ผ่านมาไปกี่ชุด
ไม่ได้นับเลยอ่ะ เออเป็นสิบอยู่นะคะ
โอ
เพราะว่ามีไปถ่ายแบบกับโวกด้วยค่ะ
้ อ่า
ช่วงช่วงนี้จะเห็นเบลแบบว่าเดินสายแฟชั่นเยอะเนาะ
ก็จะมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เห็นเห็นกันมาค่ะ
อย่างนี้ก็เราก็ต้องคอยอัปเดตว่าว่าแบบเออ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนพอเราได้เข้ามาอยู่ในวงแล้วเราก็ต้องแบบอัปเดตนะ เราก็ต้องรู้ว่าเออเทรนด์ของปีนี้เป็นยังไงมายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าที่เราจะรู้เยอะที่สุดก็คือแบรนด์ของเราไงก็คือ
อ่า
Fendi
แบรนด์
ก็เดี๋ยวจะไปอีกน่าจะประมาณเดือนเก้าค่ะ
เวลาเวลาจะเลือกชุดมันยากไหมเบลกว่าจะแบบออกได้แต่ละงานอะไรเงี้ย
คือมันเออก็ต้องดูว่าคือเราตกลงกับทางแบรนด์ด้วยว่ามองเห็นว่าชุดไหนเหมาะสมกับเราในงานไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบรนด์จะช่วยเราเลือกด้วยประมาณนึงช่วยแบบ
จะคุยเล่นเหรอ
match ชุดให้ด้วย
อย่างล่าสุดคือส้มเออหลายคนก็แซวเพราะว่าแบบว่าเอ
มันมันมันขัด
มันดูมันขัดกับชุด
ขัดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่มันเป็นเอ่อมันเป็นแบบเหมือน complete look ของลุครันเวย์ค่ะ
มันเป็นลุครันเวย์
ไม่งั้นเดี๋ยวใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะดูเบาไป
อ๋อ
อ่าก็เลยแบบมีตรงนี้ด้วยอืม
ของของงานวันนี้ได้เจอพี่แอนด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะนั่งข้างกัน
อ่าเป็นยังไงสะกิดถามไหมคะพร้อมแล้ว ยัง
ไม่ค่ะก็คือคุยกันว่าแบบเอออะไรก็ไม่รู้เนาะคราวที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าได้คุยกันถึงเรื่องนี้เลยวันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพี่แอนเขาว่ายังไงบ้างพอเราเราชวนคุยเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็พี่แอนก็ไม่ว่าอะไรพี่แอนบอกเออมันก็จบไปแล้วแหละอย่างงี้ค่ะ
เออวันนี้ก็เลยมี moment กันเลย
มี moment
moment
ข้ามกันไปเลย
นั่งข้างกันค่ะ
เออได้คุยกันเยอะอยู่นะ
ใช่ใช
ตั้งแต่เดินเข้างานตั้งแต่อะไรเงี้ยเออ
่ ค่ะ อืม
ภาพคู่มีไหมภาพคู่จะได้ได้ถ่ายภาพคู่อะไรกันไหมคะลูก
เอิมได้ถ่ายเป็นแบบเซลฟี่สามคนมีเจมส์จิด้วยค่ะ
อ่า ด้วย
ใช่เดี๋ยวพวกพี่ไม่มีประกอบข่าวประเด็น
ไม่แล้วเบลรีบลงมีภาพประกอบข่าว
เรียกว่า
เบลลงให้หน่อย
เฮ้ย
ลงเผื่อเผื่อลงลงให้หน่อย
โอเค
เออไอพี่เบล
เออ
หลายคนก็เลยบอกว่าอ้าวภาพนี้ได้คือจะชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรในกองไฟ
ใช่ไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วพี่แอนก็ถามว่าเออละครจะเปิดเมื่อไหร่อะไร
อ่
อ่า
อย่างนี้
าไม่เหมือนแบบ
จดคิวจดคิวหรือยัง
เช็คคิวเช็คคิวไกลๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทราบค่
เออ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้ก็นั่งกันครบเลยผู้จัดแล้วก็พระเอกนางเอกก็
ะ
เออ
นั่งอ่ะ
อ่าใช่ใช่
มันพร้อมมันพร้อมมันดูพร้อม
จริงๆจริงๆถ้า
เป็นแพ็คเลยเนาะ
จริงๆเบลอยากจะแบบว่าอยู่นะเพราะว่ามันดูพร้อมทุกอย่างเลยผู้จัดก็มีแล้วพระเอกก็มีแล้วก็เป็นการหวนคืนกลับมาถ้าไม่มีโอกาสอยากมา
เออ
ก็คือเดี๋ยวเออเบลกำลังจะเปิดกล้องละครกับเจมส์จิค่ะ
อ้าว
เออ
ใช่ซึ่งถ้าเดี๋ยวจบเรื่องเนี้ยก็เดี๋ยวเออที่ช่องน่าจะวางแผนไว้ว่าจะไปลงเรื่องไหน
อ๋อ
จิกหมอนรอเลยมั้ยหรือว่ายังไงการกลับมาพบกันครั้งนี้
จิกหมอน
จิกหมอนไหมเหรอก็เออรอลุ้นละกันแต่ว่าได้ขำแน่นอน
เออ
อ้าวเป็น
นะคะ
อ๋อ
comedy เหรอ
กลับมาขายขำร่วมกัน
ขายขำ
เออ
เรามันขายขำอยู่แล้ว
เออ
เบลเบลล่ากับเจมส์เหรอ
ใช่ค่ะ
เป็น
นา
กับเจม
ไงกัน
นี้ก็มาอีกรอบนึงคราวนี้
ใช่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเบลล่าไม่ได้พักพัก comedy มานานเหมือนกันเนาะแบบว่า
จริตจะจับจริตกัน
ได้แต่ดราม่ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นกับ
อ๋อก็มีก็มีพรหมลิขิตแหละก่อนหน้าเนี้ยค่ะอืม
อ่า
อ่ะรี
ก็ชอบอยู่แล้ว
รี
เออ
รีวิวการกลับมาเจอกันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากวันแรกมาที่เข้าวังอ่ะ
ใช่
เออใช่
มันต้องต่างอยู่แล้วอันนั้นมันเป็นแบบเด็กน้อยหอยสังมากแต่ว่าตอนนี้เรามันเจนแล้ว
เออ อ๋อ เป็นเจในวงการ
เราก็จะมาปะทะ
อ่าไม่ไม่
เจน
คารมกัน
เราเป็นเจ๊เขาก็เป็นเฮียไง
เออ
อ๋อใช่ค่ะ
อ่า
แสดงว่าทันกันแน่นอน
เออ
เออ
น่าจะแน่นอนอยู่เพราะว่าเออเหมือนเขาก็เล่นเป็นคนปากจัดเราก็เล่นเป็นคนปากไว
ตอบไปแล้ว
เออ
เออประมาณนั้น
ซึ่งแบบรับรองว่า แน่นอน
ใช่น่าจะสนุกแน่นอนค่ะ
ก็คือฉันไม่เป็นเหยื่อให้เธออีกต่อไปแล้ว
อะไรนะ
ฉันไม่เป็นเหยื่อให้เธออีกต่อไปแล้ว
ฉันไม่เป็นเหยื่อ
ได้ได้ได้ดูเราเราจะไม่โดนเขากดขี่เหมือนเรื่องที่ผ่านมา
เออ
ไม่มี หรอก เออ
<laughs>
เราจะสามัคคีปรองดองกันบ้าง
อ๋อโอเค
เอออ่ะถามถามอีกเรื่องหนึ่งไปพาคุณแม่ไปไหว้พระบรม
โอเค
รู้ว่าเอากันบ้าง
สารีริกธาตุมา
ใช่ค่ะ ไปมาเมื่อวันก่อนอิ่มอกอิ่มใจมาก
เออ จ้ะ เออ
เพราะว่าคือเอ่อได้ทราบข่าวตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะมีอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
แล้วก็พอกลับจากต่างประเทศปุ๊บว่างปุ๊บก็รีบชวนคุณแม่ไป
เออ
คุณแม่ไปก่อนละหนึ่งวัน
เออ เออ
แล้วก็เบลไป คุณแม่ก็ไปด้วยอีกหนึ่งวัน
อันนี้บังเอิญคิวบ้างหรือเคลียร์คิวเพื่อไปเลยครับเบล
เอ่มก็คิวว่างด้วยแล้วก็เป็นความตั้งใจอยู่แล้วด้วยค่ะ
เออ เออ
คือยังไงก็จะต้องหาเวลาไปให้ได้แน่นอนว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
เออ เออจริงๆเราเรารู้ เออเราเรารู้สึกว่ามันแบบต้องไปยังไงแบบว่าทำไมต้องไปให้ได้ความตั้งใจ
คือเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่เขาว่ากันว่าเป็นแบบเป็นชิ้นส่วนของของพระเอ่อพระพุทธเจ้าจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมันเหมือนรู้สึกว่าได้เข้าไปใกล้ชิดท่านแบบมากที่สุด
ก็ ค่ะสายบุญอย่างเราก็คือต้องต้องไปอยู่แล้ว
ต้องไปเช็ค
ต้องไปเช็ค
อ่
อิน
อิน
า
เพราะหลายคนบอกว่าข้างนอกต่อแถวร้อนแต่พอเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันเหมือนแบบว่าไม่มีความ
ยาว รู้สึกเย็น
เย็นเย็นนะคะ
ร้อน
เย็นนะคะ เราไปประมาณห้าโมงห้าโมงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยคนเยอะมากแต่ว่าคือไม่ร้อนเลยแล้วก็รู้สึกแม้แต่คนจะเยอะ
เออ ค่ะ
แต่ว่าก็รู้สึกสงบใจ
ค่ะค่ะคุณแม่ก็ไปสองรอบเลย
ไปสองรอบค่ะ
เออ
โอเคสาธ
สาธุด้วยค่ะขอบุคุณค่ะ
เอา